สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่ Life in USA by h e r b e r Las Vegas ผัดกะเพราเนื้อ อันนี้เนื้อนะครับเรียกว่า flank steak นะครับ ผมจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเอาไปผัดกะเพรานะครับ ทอดไข่ดาวก่อนนะครับ ใส่บล็อกลงไปนะครับ น้ำมันยังไม่ร้อนนะครับ เราตอกไข่ใส่ตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนมากนะครับ ไข่มันจะไม่กระจายนะครับ ทีนี้เราเอาบล็อกออกนะครับ เมื่อขอบมันเกรียมๆแล้วนะครับ เราก็ตักออกนะครับ ทอดใบกะเพราแป๊บเดียวนะครับก็ตักออกได้เลย ต่อไปเราใส่พริกและกระเทียมนะครับ ที่เราตำไว้แล้วนะครับ ใส่เนื้อ เมื่อผัดจนเนื้อมันอุ่นแล้วนะครับ เราก็ใส่ซอสปรุงรสนะครับ ผมผสมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มีน้ำปลา น้ำตาล ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม พริกไทย ผงรสดี แล้วเติมน้ำนะครับ น้ำที่เราตำพริกในครกนะครับ ล้างครกแล้วก็เอามาใส่ไปด้วยนะครับ ต่อไปใส่ใบกะเพราสดๆลงไป ใบกะเพราเยอะมากนะครับ เพราะว่าปลูกเองหลังบ้านนะครับ ใส่ไปเยอะๆเลยนะครับกลิ่นกะเพราจะได้หอม คลุกเคล้าให้ใบกะเพราสลบนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ตักชิมรสดูนะครับ ดูน่ากินมาก กินเนื้อ <coughs> แบบสเต็กนะครับ ก็ไม่ได้รสชาติเท่ากับผัดกะเพรานะครับ รสชาติกะเพราแบบไทยๆ กินที่ไหนก็อร่อย มีไข่ดาวด้วย เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมนะครับ